สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันแล้วทุกคน MewGulf มาอีกแล้วแล้วจ้าโอ้ยคิดถึงแหละแล้วก็ยังดีใจไม่หาย แล้วก็ยังคงคิดว่า ยังจะดีใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไปตลอดจนกว่าจะถึงวันไลฟ์คู่และเราก็จะอยากที่จะ เรียกว่าอะไรอะทำการอุ่นเครื่องตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะทุกคนจริงๆก็อุ่นกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะเราอะอยากให้ทุกคนได้แบบ เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ภูมิต้านทานเยอะจริงๆ แล้วก็เราไม่รู้ว่าวันไลฟ์แคนดี้ที่จะมาถึงเนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง เราจะแบบ เฮ้ย ถ้าเกิดเผลอๆพี่มิวขอน้องกัฟเป็นแฟนขึ้นมาทำไง หรือว่าขอน้องกัฟแต่งงานขึ้นมา โอ๊ยตายแล้ว จะทำตัวกันยังไงดีเนี่ยคือพอรู้ว่าจะมีไลฟ์อะแล้วเราก็แบบตามไปดูอันเก่าๆ แล้วมันว่ายิ่งคิดถึงยิ่งแบบ ฉันเก็บสิ่งนี้ไว้ไม่ได้ ฉันเก็บความรู้สึกนี้ไว้คนเดียวไม่ได้ งั้นฉันจะต้องมาแชร์กับทุกคนนะคะ วันนี้ก็เลยหยิบเอาคลิปคลิปหนึ่งมานะคะ เป็นคลิปของ MewGulf อ่ะ เราเชื่อว่า หลายๆคนอยากดู <laughs> อยากดูแหละ อยากดูคลิป MewGulf ไปพร้อมๆกัน ยิ่งช่วงนี้แบบโควิดเนาะอาจจะไม่ได้ไปหวีดไปกรี๊ดกับเพื่อนก็เราขอเป็นเพื่อนกับคุณก็แล้วกันนะคะ จะได้มานั่งกรี๊ดนั่งหวีดนั่งแบบ เอ้ย เอ๊ะ อะไรยังไงนะสองคนนี้นะ เป็นเพื่อนคุณนะ จะให้เราได้เป็นคนคนนั้นนะคะ ได้นั่งอยู่เคียงข้างแล้วก็หัวเราะอย่างสุดเสียงไปด้วยกันนะคะอ่ะช่วงเวลาต่อจากนี้ไป <laughs> จนกว่าจะถึงวันไลฟ์เราจะมีคลิป MewGulf ออกมาบ่อยหน่อยนะ ปกติช่วงนี้ก็จะเป็น ไม่ใช่ช่วงนี้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบ คลิป MewGulf ต่างๆเนาะที่เขาออกมาช่วงนี้ไลฟ์ขายของอะไรอย่างเงี้ยบ้าง แต่ช่วงนี้จะเน้นเป็นเฮ้ย MewGulf หนักหน่อยนะ เพื่อสนอง need ตัวเองแล้วก็สนอง need ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ อาจจะมีช่วงนี้อาจจะมีแบบคลิปขายของของพี่มิวหรือของน้องกัฟออกมา ถ้าเกิดว่าเราจะขอหยิบเป็นคลิปบางคลิปบางคลิปขึ้นมาแล้วกันเนาะเพื่อที่จะช่วงนี้จะไปเน้น MewGulf ซะเยอะซะเยอะหน่อยนะ บางคลิปที่ขายของเนี่ยบางอันก็อาจจะต้องข้ามไปนิดนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างนานแล้วก็บางคลิปมันก็แบบไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาแล้วก็แบบมาขายของอะไรอย่างนี้แล้วก็อาจจะขออนุญาตข้ามบางคลิปไปก็แล้วกันเนาะอ่ะวันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของ MewGulf นะจ๊ะโอ้ คลิปนี้นะเขาบอกว่าเป็น MewGulf Unexplainable Moment เอ้ย เขาเรียกว่า เป็นโมเมนต์ที่แบบฮะ อะไรนะ จริงเหรอหรืออะไรยังไงมันคืออะไรพฤติกรรมของเธอสองคนนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย <laughs> อันนี้น่ารัก คือยายน้องเอาตุ๊กตาหมาไปกัดพี่เขาก่อนไง MewGulf Unexplainable Moment เอ้ย กราฟลูก เฮ้ยกราฟมันมองขนาดนี้เลยวะ โอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ย นี่แบบยังไม่ถึง1 นาทีเธอ
เกี่ยวได้ไหมครับ เอ้ยเกี่ยวไปทำไมครับอันนี้
เกี่ยวทำไมวะ
เกี่ยวได้ ครับก็
ช่วยอธิบายให้แขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนอย่างผมเนี่ยก็มีความรู้แบบพื้นๆสิวหัวช้าง
เกี่ยวเธอไว้กับใจ โอ้ช่าง
สิวหนองหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอ้ ยอันนี้ไม่เคยเห็น
สิวมันมีทั้งหมดกี่ประเภท
เนื้อคู่อยู่ข้างๆว่ะ
นี่คืออะไร ขนมใส่ไส้ เป็นไง เป็นกะทิและมีไส้ อร่อยไหมเนี่ย อร่อย เป็นไง อร่อยไหม ดีอยู่ ผมกับอันนี้อันไหนอร่อยกว่า
โอ้โห โอ้โห ผมกับอันนี้อะไรอร่อยกว่าเฮ้ยเราว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วลิ้นพันแล้วลิ้นเริ่มพันแล้วเริ่มมีพิรุธแล้วฉัน <laughs> น้องกราฟ น้องกราฟออกตัวแรงอยู่นะฮะ ช่วงนี้มันตอนประมาณไหนอะเราเคยดูคลิปนี้แต่ว่าเหมือนจะเป็นการดูย้อนหลัง เราไม่แน่ใจน่าจะเป็นช่วงที่ทันไทยกำลังออนอยู่หรือเปล่า เฮ้ยหรือว่าน้องกราฟจะชอบก่อนวะ ไม่น่าพี่มิวชอบก่อน
ผมกับอันนี้อันไหนอร่อยกว่า
เมื่อกี้เหมือนเห็นน้องกัฟโอบเอวพี่มิวเลยว่ะ ใช่ไหมใช่ไม่ใช่ เฮ้ยบ้าบอบ้าบอบ้าบอน้องกัฟเอื้อมมือไปข้างหลังอะทุกคน <laughs>
คืออะไร
ตัวเล็กตัวน้อยอะ
ตอนนั้น สงกรานต์ตอนนั้นเรา FaceTime กัน
ค่ะ
แล้ว เหมือนกับว่าไอ้สวัสดีปีใหม่ไทยก็เหมือนกับว่า หนึ่งไปสวัสดีญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ไหม
เออ
ก็เลยใช้คำว่า daddy ใน FaceTime ผมก็พนมมือสวัสดีสวัสดีปีใหม่ไทยกัน
เออ เออ
แล้วพอผมเขียนแคปชั่นว่า สวัสดีปีใหม่อะไรครับ daddy อะไรสักอย่าง
เออแฟนคลับเขาก็เลยไปตีความว่า daddy อ่ะมันไม่ได้แปลว่าพ่อ
แต่ในความหมายผมคือแปลว่าพ่อความหมายผมคือแปลว่าพ่อ แปลว่า
แรงมาก
ไหว้ญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้
แรงแล้วไม่เรียกเขาว่าพ่อได้ไงอ่ะพ่อได้ไงอ่ะ
แกล้งเด็กมันแกล้ง
daddy ไง
ต้องเรียกว่าที่รักหรือเปล่าห้ามเรียกว่าพ่อ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ย มาเฝ้าเมียเหรอ เฮ้ย
โอ
ผมเอาตัวทับไป้ได้ไหม
ย
เขาบอกว่าไปรอบเตียงได้ด้วยนะ
คิดถึงไลฟ์นี้อ่ะ
ขอสักแผ่นหนึ่งก็ไม่ได้เหรอ
ให้แผ่นนี้ให้แผ่นนี้
แหม
เอาหลุดแล้ว
เกือบไปเกือบไป แหม เอาจริงตอนเล่นเกมเนี้ยก็ เสียวแบบฟันเฉาะหน้าเหมือนกันนะ เออเอาสิเอาสิกลัฟมันเอาเรื่องนะเว้ย
พี่อย่าดิ้นดิ
ก็เขาให้หลบได้อะนี่ขนาดแบบไม่ไปไหนแล้วนะเนี่ย เขาให้5 นาที
โอ้ยกับเก้งอ่ะ
เนี่ยบางแผ่นผมก็ไม่ได้ดึงผมหลุดเอง
แบบมีหยอก
นี่เหลือกี่แผ่นแล้ว
สองแผ่นสุดท้ายพี่
แล้วเดี๋ยวหัวก็โขกกันเนี่ย
แล้วแบบขอวิ่งได้ไหม
เสียวใช่
ขอวิ่งได้ไหม ขอวิ่งได้ไหม อันนี้คือถ้าเราไม่ได้ใช้เดนทิสเต้คือจะเหม็นมากนะ ขอวิ่งได้ปะ
แผ่นสุดท้าย
ขอวิ่งได้ปะ
ไม่ได้แผ่นสุดท้าย
ขอหนีได้ปะ
ไม่ได้
ขอหนีได้ปะ
แผ่นสุดท้าย ทำไมพี่ใช้มือได้อ่ะ
เอาเขาไม่ได้ห้ามให้พี่ใช้มือ
อ้าวจากกอดเลย
พี่มิ
กอดเลยเฉยๆอยู่ดีก็กอด
ว
อันนี้คือแบบ
คือเอาจริงๆบ้างมันต้องผลักไหมมันต้องผลักกลับออกใช่ไหม อันนี้คือไปกอดน้อง ทำไมวะ
กล้าตอบเพราะใช้เดนทิสเต้ใช่ไหม
ใช่ปากผมหอมสดชื่นมาก
<laughs>
ต่อยหลุด
พี่มิวเป็นคนคิดเกมแหละเนาะ
ก็คือตอนนี้แบบ มาดูว่า เลือดจะคั่งก่อนหรือพลเอกจะหลุดก่อน
เฮ้ยขนตั้งหัว
พี่มิวอะไร
จะหล่นอยู่แล้วนะ
พี่มิวแผ่นสุดท้ายแล้ว
ยังไม่ครบ5 นาทีเลย
<laughs>
เฮ้ย
เอ๊ะ
กี่นาทีครับผมโอ้ยพุงออก
อุ้ยติดหัวพี่
คลิปนี้ของใครวะ
ความมีความสุขมากๆนะครับผม
ครับผมก็ สุขภาพแข็งแรงนะครับผมขอให้
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอให้คิดอะไรก็สมความปรารถนานะครับ
เอาแล้ว
อันเนี้ยคือไม่เข้าใจที่สุดเลยไม่เข้าใจแบบไม่เข้าใจมากๆเลยอะ แบบที่ในสตูโคตรกว้างอะแล้วทำไมแบบต้อนหน้าไปใกล้ขนาดนั้นอะฮะพี่มิวลืมใส่คอนแทคหรือว่าไง
เอาแล้ว แน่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  เอาเถอะ
ไม่เข้าใจ
ใช่เมื่อวานไปถ่ายซีรีส์อาบน้ำด้วยกันอยู่เลย
อืม
ต้องชอบ
แล้วคือเอาไปขิงถึงช่อง3เลยนะ
ไม่ก็เหมือนเมื่อวานมันมีซีนหนึ่งที่เหมือนเราต้องแบบต้องล้างตัวครับผม
เฮ้ย
ต้องอาบน้ำใหม่หมดเลย แต่ออกมาที่คนเต็มหน้าห้องน้ำเลย
หน้าพิธีกร
ยืนรอเต็มเลยใช่ไหม
พวกเราเป็นคนคิดมาก
จะเอาอะไรแค่แปรงฟันครับผม
อะไรนะครับ
อาบน้ำยังเคยอาบด้วยกันเลย
ลูก เบาได้เบาลูกเบาได้เบา
ทำไมเราต้องขิงเขาด้วย ขิงเขาทำไม
กล่องให้คุณไหม ขอกล่องหน่อยสิ
กล่อง
ขอกล่อง
โอ้ผมเพิ่งเห็นนั่งไลฟ์มาตั้งนาน
อ๋อ
โอ้แหวก
หวงเหรอหรืออะไรทำไม
พี่มิวขี้โชว์ครับ หรอชอบแหวกอกโชว์ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลยอ่ะ
ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
เดี๋ยว
อันนี้ยังต้องปิดอีกเหรอพี่
พี่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมเราลองแบบใหม่เราถอดเลยดีไหม
ก่อนละโอ้ย โชว์พุงโชว์พุง
แซวเล่นแซวเล่น
วันนั้นพี่นอนตั้งแต่2 ทุ่ม
หมดแรงนะพี่เบ่ง หรือไม่ต้องเบ่ง
แล้วถ้าครั้งหน้าได้ทำกันอีกอยากจะ
ทำอะไร
ทำเมนูอะไร
อ๋อเมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าเกิดครั้งหน้าได้ทำกันอีกทำอะไร ทำอาหารใช่ไหม
จะทำอย่างอื่นไหมล่ะ
เราอยู่กันได้ โอ้ยมันจะลำบากนะพ่อ โอ้ยน่ารักอันนี้เหมือนพ่อกับลูกเลย ไลฟ์นี้คือน่ารักจริงๆน่ารักมาก
เฮ้ยห้ามลุกดิ
เอ้าก็พี่เขา พี่บอกรอบเตียง
เห็นไหมหลุดกันอีกแล้ว
พี่มิวแบบดูเอาจริงมากเลย
อ๋อช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
แล้วคือแรงเยอะอ่ะ
เฮ้ยเอาหน้ามาเอาหน้ามา
โอ้ยปากพี่หอมยังครับ
แน่นอนครับเพราะพี่ใช้เดนทิสเต้ ครับขอหน่อยขอที่หนึ่งเดี๋ยวของับที่หนึ่ง
อ่ะให้หนึ่งแผ่นละ
ของับอีกทีหนึ่ง
ไม่ให้แล้ว
แล้วคือแบบกับ
ของับอีกทีหนึ่ง
ไม่ให้แล้ว
ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ
ของับอีกทีหนึ่ง
ไม่ให้แล้ว
ของับอีกทีหนึ่ง
ไม่ให้แล้ว
ของับอีกทีหนึ่งขอทีหนึ่งขอทีหนึ่ง ขอทีหนึ่ง
ไม่เอาผมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันหลุด
ขอทีหนึ่งขอทีหนึ่งขอทีหนึ่ง
น่ารัก
โอ้โห
ก็คือกับหายแล้วตอนนี้
คอหักพอดีเล่นเกมเสร็จ
ขอทีหนึ่ง
ทำไมมันต้องร้องอย่างนั้นด้วยวะกับ
โอ้ยโอ้ย
เหมือนเด็กอ่ะ
ขอทีหนึ่ง อย่าเก่งคอสิ
เอาเก่งพี่ก็งับไม่เก่งพี่ก็งับได้สิ
มีคนเนียนค่ะคุณตำรวจ
เอ้ย เอ้ย
มันตรงนี้มันแน่นจังเลยอะ
เขาให้งับ
เราไม่ถึง
งับไม่ถึงก็ไม่ได้ต้องงับ
มีคนเนียนจุ๊บจุ๊บแก้ม
ขอนี้หนึ่งขออีกคำหนึ่ง
ไม่เอาผมให้ไปแล้วคำหนึ่ง
น้อง
ไปอีกอันหนึ่งอันหนึ่ง
ไม่เอาแล้วไม่ให้แล้ว
ไม่เอา ไม่ของตัวเองพี่ยังให้หมดเลยนะ
อ้าวไม่เกี่ยวกว่าผมจะได้งับหมด
ไปให้เขาตอนไหน
แล้วเรามีเวลาแค่5 นาทีเอง
ก็ใช่ไงหมด5 นาทีก่อน เดี๋ยวหมด5 นาทีแล้วผมให้เลย
งั้นก็พี่ก็แพ้สิ
มีคนจุ๊บแก้มน้อง
เหลือกี่แผ่นเนี่ยพี่
เดี๋ยวจะแมนขออันหนึ่งขออันหนึ่ง สีทั้งสามอันขออันหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เอาไม่ให้
ขอหน่อย
ผมให้พี่ไปตั้ง7 แผ่นแล้ว
ขออันหนึ่ง
ไม่เอาไม่ให้แล้ว
หมดเวลาแล้วเนี่ย
เย
กี่นาทีแล้วครับ
้
เกินแล้วพี่เกินของเราแล้ว
หมดเวลาแล้วเหรอครับ
เออ เอา
เป็นไงพี่
อะไร
ดีนะตรงจมูกผมกดไว้
พี่โกง
จังหวะเมื่อกี้ก็แบบ
พี่
ตอนแกะออกให้
อะไร
ดีนะตรงจมูกผมกดไว้
พี่โกง
เย่
เย้น่ารักมาก โอ้ยเจ้าหล่อหล่อ น่ารัก อ่ะทุกคน <coughs> เสียงแหบเลย หวังว่าจะเป็น moment ช่วงเวลาดีๆให้กับทุกคนนะคะช่วงเวลาของ MewGulf คือเป็นช่วงเวลาที่ดีมากแล้วก็มีความสุขมากๆมาโดยตลอดเลยจริงๆแล้วก็ เต็มตัวอย่างที่บอกไปคือเต็มตัวเต็มตัว พร้อมรับเฮ้ยมันอยู่ๆก็ขนลุก <laughs> อยู่ๆก็ขนลุกเตรียมตัวพร้อมรับความรักที่อบอวลไปยิ่งกว่าตอนนี้เราเชื่อว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้าเกิดสิ่งใดที่เราไม่เห็นมันอาจจะ เอ้ย อาจจะไม่ใช่แค่นั้นก็ได้เพราะว่ามันเป็นแบบบางหลังมันก็เป็นเรื่องอะไรนะเรื่องส่วนตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้เขาก็แบบ ไม่ได้บอกเราทั้งหมดแล้วก็อาจจะได้เห็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ในไลฟ์ครั้งนี้ของ แคนดี้นะคะเอ้ยช่วงนี้คือจะเชียร์เต็มที่เลยนะจ๊ะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่ จะว่าเราเห่อเหรอเราไม่ได้เห่อนะเราแค่ดีใจ <laughs> ดีใจจริงๆเพราะว่า เราก็อยู่ตรงนี้มาโดยตลอดทุกคนก็เห็นเราก็ทุกคนก็อยู่ตรงนี้มาโดยตลอดเราก็เห็นทุกคนเหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าตอนนี้เรามีจุดมุ่งหมายปลายทางกันแล้วนะจ๊ะก็อยู่ด้วยกันจับมือด้วยกันนะคะไปดูไลฟ์คู่ด้วยกันนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะจ๊ะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะไม่แจ้งเตือนกันนะแล้วเดี๋ยวจะอดดูอะไรที่สนุกสนุกแบบนี้แล้วก็อดมีเพื่อนหัวเราะไปด้วยกันเลยนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วก็ยังไงฝากดู react อื่นๆในช่องได้อีกเพียบเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึง keyword จากนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวก็กำลังจะมีของมา keyword กันยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคนบ๊ายบาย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 ลูกน้องหลับ น้องหลับแล้ว <laughs> บ๊ายบาย